ค่ำวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีสเสด็จมายังสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยถนนทิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานครโดยมีนางสุดลือไทยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์และผู้เกี่ยวข้องเฝ้ารับสเสด็จในการนี้ทรงรูปบันทึกเทปรายการทูบีนัมเบอร์วันวารีช่วงทอล์กทูเดอะพรินเซ ทรงตอบจดหมายสมาชิกทูบีนัมบวรที่เขียนมาขอพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมโดยมีนายวราวุฒิโพยิม้มนายนภัเรเืองชัยสิวเวทและนางสาวประภาวรินสวัสดิเวทเป็นผู้ดำเนินรายการ รายการทวีนโมวันวารตี้เป็นรายการที่กรมสุขภาพจิตกระาาทรวงสาธารณสุขร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจัดขึ้นเพื่อทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างโครงการทวีนโมวันกับสมาชิกทั้งยังเป็นการส่งเสริมเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ห่างไกลาย,ยาเสพติดโดยออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT2HD ทุกวันเสาร์เวลา20นาฬิกา30นาทีถึง21นาิกา30นาที